Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up.
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ODEN TV กันอีกแล้วนะครับ ก็ในเกมนี้ผมก็จะมาเล่น Zuka นะครับ ในตำแหน่งของ jungle เนาะ โอเค ในเกมนี้เราก็เจอแบบ fighter หนาจัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซฟิต jungle หรือว่าทาร่า offlane นะครับ เกมนี้เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นสายแบบ Spear of Longinus นะครับ บวกกับอ่าเลวทานนะ ก็จะเอามานัว fight นะในเกมนี้นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่า fighter ปะทะ fighter นะ เหมือนว่าเซฟิตเขาจะเข้าแดงนะ ยังไงเพื่อน ไม่มีใครไปจริงอะเพื่อนเราไปเอาแดงครับ เดี๋ยวผมรับ wave บนดีกว่านะ ผมน่าจะไปไม่ทันนะครับ โอเค รับ wave ไปเลยนะครับ ก็ไม่ถือว่าไม่เสียหายอะไรมากนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แดงในช่วงต้นเกมนะครับ ก็ตัวเรามัน แต่ต้องใช้มานานะ เพราะว่าจะเอาลด cooldown ในการฟาร์มนะครับ โอเค เราก็ฟาร์มซ่อมไปนะ เราอาจจะเวลสี่ช้ากว่าทางด้านเซฟิตนะ โอเค เอาแล้วข้างล่างเพื่อนเก็บทางด้าน carry มาได้นะ ตรงนี้เราดักเล่นได้นะครับ เพราะว่าผมเวลสี่นะ เปิดก่อนไอ้ปูด โอเค เอาแล้วโลไลออนเข้ามาอย่างนี้ โอ้โห เซฟิต อย่างนี้ไม่ดีแล้ว โอเค เดี๋ยวไปรีก่อนครับ ตรงนี้ เอาฝั่งตรงข้ามเหมือนจะไม่อยู่นี่นะ น่าจะอยู่ Dark Slayer นะครับ เดี๋ยวเราโซนเอามังกรก็ได้นะครับ ก็ตีไปก่อนครับ เพราะว่าทางด้านเซฟิตเนี่ย เหมือนจะเอา Dark Slayer ไปนะ โอเค ข้างบนเนี่ย เคนเนี่ยค่อนข้างที่จะปล่อยฟรีนะครับ เฮ้ย อย่างนี้ได้นะ โอเค ได้ทางด้านโลไลออนอยู่นะครับ โอ้โห ทาร่า ป่วนจัด อย่าบอกนะว่า โอเค ต้องดึงออกนะครับ เราสู้ยากนะ ถ้าเกิดว่าเลือดเรายิ่งไม่พร้อมอยู่นะ ฮันแน่ ยังไม่กลับอีกนะ ทาร่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่นะ โอเค โรเลออนมานะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ ผมจะขึ้นมาเป็นแค่ อ่า เรวทานชิ้นกลางนะครับ ก็จะออกเป็น Spear of Longinus ชิ้นเต็มไปเลยนะครับ เพราะว่าจะเอาในเรื่องของลด cooldown นะ โอเค ประมาณนี้ โอ้โห เซฟิตเจ็บมากนะครับ อย่างนี้เราเข้าบูเขาได้นะ ผมว่าน่าจะตีอยู่ นั่นไง อย่างนี้โดน เรียบร้อยครับ ก็ถือว่าประมาทนะครับ เซฟิตนะ เอาแล้วทาร่าเข้ามาอย่างนี้ อยู่ตรงนี้ห้าตัวนะเพื่อน โอเค ถึงจะเป็นทาร่าก็ไม่รอดนะครับ ถ้าเกิดว่าโดนลุมห้าตัวอย่างนี้ โอเค ก็ผมเล่นสายนี้เพราะว่าแบบเจอ fighter เยอะไง เดี๋ยวปกติเนี่ยผมจะเล่นเป็น damage ล้วนนะครับ แต่ว่าเหมือน carry เขาจะแหลมมากนะ อย่างนี้ก็ย่ำกระหม่อมเข้าไปดีครับ เพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเจอตัวบางๆประมาณสักสามตัวเนี่ย ผมจะเล่นเป็น อ่าทางด้านโซลิเวอร์นะครับ ค่อนข้างที่จะดีกว่านะ ผมชอบแบบกระโดดทีเดียวหายอย่างเงี้ย มันได้อรรถรสมากกว่ากันนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราตีกลางได้นะ เหมือนว่าเซฟิตเขาจะอยู่ล่างนะครับ โอเคได้กลางนะครับ เซฟิตไปไหนไม่รู้นะ โอเค ตอนนี้เราจะได้แบบ Spear of Longinus แล้วนะ น่าจะ trade กับเซฟิตได้นะครับ ก็ตัวเรามันไม่เชิงว่าเป็นแบบ assassin นะครับ เป็น fighter มากกว่านะ เพราะว่า skill สองของอ่าทางด้านซูก้าเนี่ยมีเกราะนะครับ แล้วก็แถมยังมี passive ในการตีดูดเลือดด้วยนะครับ เก็บ stack นะ โอเค ตรงนี้เราเอา object ได้นะ โอเค ทาร่าข้างบนนะครับ ไม่น่า burst ได้นะ โอเค เขาออกนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวให้ทางด้าน mage เขาออกตัดเลือดนะ น่าจะ burst ได้อยู่ แต่ว่าตัวเรามันต้องแบบเน้นนัวไฟนะ อาจจะ burst ยากนะครับ เพราะว่าเล่นเป็นสายแบบนัวไฟนะครับ ถ้าจะให้ดีเนี่ย เราเน้นแทงให้เพื่อนดีกว่านะ โอ้โห สไลด์ไม่ออก เน็ตแดงนะครับ โอ้โห สไลด์ สไลด์แทบไม่ออกนะเมื่อกี้ แล้วเพื่อนเก็บทางด้านโรเลออนมาได้นะครับ ตรงนี้ แต่ว่าเนี่ยข้างบนเนี่ยค่อนข้างที่จะ โดนทำเวฟนะ ด้วยความที่มันเป็นทาร่าด้วยแหละ เคนเนี่ยเขาจะ จากที่ผมสังเกตนะครับ เขาจะพยายามเติมไฟนะ เดี๋ยวเราจะต้องไปรับเลนให้เพื่อนครับ ถ้าเกิดว่าเขาเติมไฟอย่างเงี้ย เราก็ต้องกลับมารับเลนนะ โอเค เดี๋ยวเก็บบูก่อนค่อยไปกันก็ได้นะครับ ไม่น่าแตกนะ โอเค กันได้อยู่นะ แต่ว่าเคนเขาไปตายข้างล่างนะ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยคุ้มนะครับ โดนชัตดาวน์ด้วยเมื่อกี้ โอเค ตอนนี้เราได้เป็นทางด้านโอมิอาร์มนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปขึ้นเป็น เลวทานชิ้นเต็มนะ หรือว่าขวานฟาร์มนะครับ ก็น่าจะอึดขึ้น ในส่วนของโอมิอาร์มเนี่ยก็จะได้ในเรื่องของ damage นะครับ แล้วก็ ลด cooldown ด้วยนะ ถือว่าดีนะครับ โอ้โห ulti เอาแล้วเซฟิสกระโดดมาอย่างนี้ อย่างนี้โดนครับ เรียบร้อย โอเค อ้าว แล้ว เหมือนจะ มั่วทรงนะ มาหรือเปล่า โรเลออน เอาแล้วมาจริงครับ หลบก่อนนะครับ เคาะทีเดียวหัวแตก มา เราได้เป็นเลวทานนะครับ ก็จะได้ในเรื่องของเกาะแล้วก็เลือดนะ พลังชีวิตนะครับ สายนี้ต้องเน้นแบบลด cooldown นะ ถ้าเรามีลด cooldown เนี่ย เราจะ ตายยากนะครับ มันจะมี skill สองรัวๆนั่นเองนะครับ ตรงนี้เราตีป้อมได้นะ มา เราค่อนข้างที่จะรวยนะ เชนซีซี แข็งไปก่อนนะครับ อย่างนี้ต่อได้ โอเค แต่ไม่ไหวนะครับ ทาร่ามานะ carry เขาฟรีนะครับ อ่ะอย่างนี้เล่นได้นะ เหมือนจะ ulti ไปแล้วนะครับ โอเค กิ้งเอาเกาะ โอ้โห ไม่ไหว ยังไงเพื่อน เพื่อนโดนนะครับ โห โดนผลัก ต้องออกมาก่อนนะครับ ยังไง เล่นได้นะ ตรงเนี้ย เอาตัวนี้ก่อน ย่ำกำหม่อมเข้าไปครับ แล้วไม่กลับด้วยนะ carry แหลมเกินไป โอ้ flicker โอเค ตรงนี้เดี๋ยวเรา เก็บ dark ให้เพื่อนก่อนก็ได้นะ เพราะว่า เพื่อนน่าจะไปไล่นะครับ มา ตีไปเลยนะครับ โอเค เน็ตผมแดงอะทุกคน มันค่อนข้างที่จะมีผลนะ ต่อการใช้ skill นะครับ มันจะเหมือนแบบกระตุกไปจังหวะหนึ่งอะ เดี๋ยวตรงนี้เราเคลียร์เสร็จก็กลับไปรีนะครับ โอ้โห หลังจากรีเซ็ตเพื่อนเล่นให้หมดเลยนะ สี่ต่อห้านะเมื่อกี้ เพื่อน fight ชนะนะครับ จริงๆไม่มีเราก็ได้นะ เอาจริง โอเค เดี๋ยวเราก็ตีป้อมให้เพื่อนนะ ถึงจะไม่ได้ fight กับเพื่อนแต่ก็ยังเอาป้อมให้เพื่อนนะครับ แต่ว่า carry เขาเกิดนะ ตรงนี้เราได้ได้นะ โอเคมาด้วยครับ อย่างนี้โดน โอเค damage เราตอนนี้ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ถึงเราจะเล่นเป็นแบบสายนี้ก็ตามนะ มันจะได้อ่า damage จากโอมิอาร์มแล้วก็ทางด้าน Spear of Longinus นะครับ ถือว่า เพียงพอนะสำหรับการ burst carry นะครับ มาตรงนี้ เล่นเลยเพื่อน ผมมาอยู่นะ โหแล้วไถสวยอย่างนี้ ย่ำสี่มีเกี้ยว เรียบร้อยครับอย่างนี้ น่าจะ จี จี นะ โอเค เซฟิสเข้ามามอบ ห้าหนึ่ง นะเพื่อน ไถโคตรสวยอะเทเมื่อกี้ ผมลำ เอ้ย ฮายาเตะลำ ผมกระโดดทับอย่างเงี้ย โอ้โห โคตร combo โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ในการเล่น อ่า Zuka jungle นะครับ ก็เป็น อีกหนึ่งฮีโร่นะครับ ที่ ค่อนข้างที่จะมี damage แรงนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ